ไหนอะแฉลงมึงไอ้เหี้ยตีกูตายเลยดิไอ้เหี้ย
ลุงแม็ก มึงเอาให้นะเมื่อวานนะเขามาร้องเรียนอยู่ให้เขารัวๆเลยไม่ได้ sensitive หรอก
คันเดียวไม่น่าจะไหวไกลเกิน
ถ้ากูเล่นอยู่แล้วมันให้กูก็มีปัญหาเลยอ่ะกูบอกเลยประเทศนี้ปิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ตามล่าทีละตัวเลย แก้ไงวะเวลาเราโดนต่อยสามสี่ตัวลุมต่อยอยู่นั่นเราแทงเราใช้ปากฉลามไม่ได้อ่ะ
ใช้ได้
แล้วทำไงกด
ต้องสู้สู้ข้างหน้าเลยเดี๋ยวต้องไปสอนไอ้แซม
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ไม่ได้
มึงก็บอกมาดิกด
ไม่แล้วก็สอนตอนนี้มันจะไปทำอะไรได้ถามหน่อยมันต้องรู้จังหวะมันทำไม่ได้
พูดมาว่าทำยังไงเดี๋ยวกูไปลองชีวิตจริงเลย
ลองชีวิตจริง
มึงพูดมายังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวกูว่าลองตอนนี้เลย
ลุงครับอยู่ปั๊มบนแล้วครับอ่ะลุงอยู่ไหนฮะ
มึงไม่พูดมาละไอ้สัตว์มึงเบ้าใส่กูเหรอ
ไอ้จุกมึงอย่ากูนั่งอยู่ข้างๆเอางี้ไหมถ้ากูไม่ได้พูดอะไรสักคำมาจุกจบโลไหมไม่ไม่ที่หลังกูไม่เข้าข้างไอ้เหี้ยจะซ้ำเติมด้วยไอ้เหี้ย
จริงไอ้จุกมันทำ
ตลอดไอ้เหี้ย
การพี่
กูนั่งกูนั่งกูนั่งอยู่เฉยๆไอ้เหี้ยควาย ตัวออกมาพี่
ขอสิบเจ็ดได้ปะ
รถคันนี้นั่งสบายเลยไล่เบามาขับโคตรดี
เออเบาจริงไอ้เหี้ยไม่มียันฝากระโปรงท้ายอ่ะ แล้วเวลาฝนตกมันจะหนักแล้วน้ำขังไอ้สัส
มันมีรูอะไรนี่อยู่ รถมีรู น้ำออก
รูเยี่ยวเหรอ แล้วกระจกข้างเนี่ยมีข้างเดียวมันทำให้รถเวลาวิ่งถึงแปดร้อยตรงแล้วรถมันจะเสียศูนย์นะเว้ย
ไม่เสียนี่วิ่งไปสี่พันกว่าไม่เป็นไรเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาพร้อม
ไม่ซ่อมรถก่อนเหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่ซ่อมซ่อม ซ่อมมา
มีใครหาย
ซ่อมแล้วเหรอ
ไอ้จงไอ้เนสอ่ะ
จับบัดดี้ดีกว่าจับบัดดี้ค่อนข้างไว้
เออมึงจับบัดดี้ไว้อ่ะ
จะได้รู้ว่าใครใครหายไปอ่ะ
เยสสุดบ๊อบบีจีบาสุดบ๊อบบีจีบา
ไอ้ตีกี่ชุดนะ
หัวยี่สิบชุดครับแล้วก็ให้ลุงไปอีก ห้าสิบสามเป็นเจ็ดสิบแล้ว
มาละมันมาละมันมาละกลางเนี่ยใช่
ใช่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 
ขนาดแจ็คสุดทางนะเนี่ยแจ็คสุดทางนะเนี่ย
มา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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่รถมันดูเยอะเราวะ
นั่งคนละหนึ่ง
ลงไปนะลงไปนะ
ก็จะชุดให้
เอามึงเลยไปไหนล่ะ
ใช่ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
หลังอ่ะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
ดักหลังได้นะมันมีหลัง
มึงไปไหนแล้ว
หน้านี่ไง
หน้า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 
หลุดยากมี
พวกเราพวกเราเข้าไปดิเข้าไปดินี่พวกเราหมดเลย
หน้า
นี่ไล่ชนกันเองอยู่เหรอ
เออ ไม่ขับไปเอาเลยเอาเลยคันไหนก็ได้ไอ้พังอ่ะเนี่ยสีดำเนี่ยไอ้พังไอ้พังเนี่ย มึงต้องเอามาให้พังเว้ยมันจะได้ไม่มีรถอุ้มเรา มึงเอาอะไรให้พังรถมันอ่ะ
ชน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 ได้
ชนเลยชนให้พังเลยไม่มีรถอุ้มเหลาเร็ว
อะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยว
แดงมาลงตรงกำแพงแดงเห็นเปล่ากระลาตีแล้ว
มึงก็ชนก่อนดิเออมึงก็ชนนี่มึงก็ชนนี่ไล่ชนนี่
อย่าลงขึ้นมา
นี่ปัดอยู่ปัดอยู่มีมีมีคันนึงซุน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 
แยกได้แยกได้แยกได้
สองสองคันนึง
สองรุ่นสามสองรุ่นสามสองรุ่น
เฮ้ยข้างหลังอะรถพังเปล่าเราอะทำไมไม่ตามเลย
ไม่ตามมาเลยอ่ะไม่ตามมาเลยอ่ะมาช่วยหน่อยดิ
พวกเราพวกเรา
เพื่อนไม่ตามเพื่อนเป็นไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
ลงน้ำมาลง
เร็ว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 ลงลงลง
มามามาได้ทางคารนะกระลาตี
ลงลงลง
ใครอ่ะ
มันเยอะจังวะ
นี่ใครอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่พวกเราไม่ใช่หรอ
ยี่สิบจริงไหม
ไปไปไปพี่ตูนมา
มีพวกเราขับ
ได้ลงแล้วพี่ตูนสู้พี่
มันเหมือนเหมือนยี่สิบเลย
ตัดดีๆเว้ยตัดดีๆรักษาอุตดีๆ
เอาหน่อยเว้ย
ข้าบ้าน
มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยมันแค่คนเยอะแล้วก็
ลวดขาวสู้
ตายแล้วหนึ่ง
เอาดิสวยใหญ่ไปเลยไปเลยไปไป
ตีเหี้ยอะไร
โง่โง่โง่
กูแตกปะล่ะ
โง่
นะถือไม้มึงก็มึงตีอย่างเงี้ยมึงอย่าถือเลยไอ้เหี้ยไม้เบสว่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้
มึงอะ
ไอ้
ระดับล็อก
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮียอะไรเฮียอะไรล่ะเฮียอะไร
มึงอะเฮียอะไรไอ้สัตว์
อินอินอินเหี้ยอะอินเหี้ยนักเลงเหรอ
ไหนอะแฉลงมึงไอ้เหี้ยตีกูตายเลยดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงได้รู้แน่นอนไอ้บอกเลยถ้ากูมีอาวุธกันครบอะมึงได้รู้แน่แน่กูบอกมึงได้เลยกูคนหนึ่งถ้ากูมีอาวุธนะมึงโดนกูแน่ๆถ้ากูได้ไม้เมื่อไหร่นะ
นี่มันไม้บีได้นี่หว่ากูเพิ่งรู้
ใช่ใช่ไม้บีได้
ไม้บีหมัดบีได้หมด
หมัดบีได้
ไม้บีบอกเลยเหรอไอ้อะ
ต่อให้จะโดนขัดยังไงไม้บีแบบฟาดอย่างเดียวอะ damage ออก
เซิร์ฟ
พยายามไปอยู่ครับลุง
เมืองบนสุดเลยนะเมืองบนนะเซิร์ฟ
เออ
ผมโดนแบนตั้งแต่ปีที่แล้วอะครับพี่
ไม่ตอนแรกมึงอยู่ไหนที่
ใช่หรอแล้วทำไมเองเล่นเฟนนี้ไม่ได้วะน้อง
ปั๊มบนอาติอะกะลาอาติอะ
มันแชทกูไว้บนหอกูก่อนเลยเฮียฆ่ากูตายกูบนหอเลยสัตว์แชทจัด
ไอ้พวกเราอยู่กระลาดกลางนะ
เออจอดรอจอดรอมาดีอยู่ไหนวะ
เปลี่ยนไม้กูเปลี่ยนไม้ต้องเล่นไม้ต้องเล่นไม้ยังไงก็ต้องเล่นไม้
เออแล้ว
หลังไม่ work
ไอ้ลุงแม็กลุงแม็กมึงเอาให้นะเมื่อวานนะเขามาร้องเรียนอยู่ให้เขารัวๆเลย
เหรอพี่ทำไมอ่ะ
ใช่ไม่กูบอกอยู่วันนั้นยังไม่มีกฎแต่ตอนนี้มีกฎแล้วไง
อ่ามีคนทำด่าแล้วเหรอพี่ผมกำลังจะใส่ไปเลย
ได้แต่ไม่ได้ให้ไม่ได้ดิ
ก็คือหมายถึงอวัยวะเพศไม่ได้ใช่ไหมพี่ตูน
ก็ด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยได้ด่าพ่อด่าแม่ให้
ให้กันได้ไหมครับอย่างเงี้ย
น่าจะได้มั้งไอ้สัตว์มึงลองดู
ไม่พี่อยู่ในเมืองเซิร์ฟพี่อยู่ในเมือง
โอเคโอเค
ไม่
ไม่ได้ sensitive หรอก
คันเดียวไม่น่าจะไหว
แต่ถ้ามัน
ไกลเกิน
ถ้ากูเล่นอยู่แล้วมันให้กูก็มีปัญหาเลยอ่ะกูบอกเลยประเทศนี้ปิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ตามล่าทีละตัวเลย
เซิร์ฟปั๊มเก็บพริกอ่ะเซิร์ฟ เซิร์ฟมึงตอบดิเหี้ย
กำลังไปกำลังไปครับลุง
มึงก็ตอบกูดิเหี้ยมึงจะเบ้าทำเหี้ยอะไรสัตว์
ผมกำลัง
ควาย
ขับเนี่ย
ก็ตอบสิเหี้ยแล้วมึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรเล่าคุยกับมึงแล้วกูเงียบใส่มึงไหมสัตว์
ไม่เคยครับลุงไม่เคยบ้องแต่ผมหรอก
เหี้ย
ไอ้เซิร์ฟมึงประชดปะเนี่ยหรือพูดจริง
จริงครับพี่ตูน
น่าจะให้คนอื่นมารับไอ้เหี้ยให้คนโง่มารับไอ้สัตว์
เติมว่าไง
คนอื่น
ไอ้ตีเลี้ยวกลับเลยที่เราไปนี่กำลังไปรับปะเนี่ยเราไม่อยากเป็นคนโง่
ก็ถามไงมีใครมารับกูได้ไหม
เอาเลยไหมเนี่ยอาร์เราสองคนเนี่ยเอาเราลงไปซัดกันเลยไหม
ได้นะได้นะ
น่าจะไม่ถึง
มาดิ
กูเชิงละ
แทงให้ได้นะ
แล้วกูจะแก้ไงวะนี่กูคุยในรถนะจะแก้ไงวะเวลาเราโดนต่อยสามสี่ตัวลุมต่อยอยู่นั่นเราแทงเราใช้ปากฉลามไม่ได้อะ
ใช้ได้
นี่ไงจะถึงแล้ว
ไม่ก็วิ่งหนีแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็บูทเข้ามาแทงได้สองสามทีแล้วทำไงกด
ต้องวิ่งหนีต้องสู้สู้ข้างหน้าเลยเดี๋ยวจะต้องไปสอนในแฟม
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ไม่ได้
มึงก็บอกมาดิกดยังไง
ไม่แล้วสอนตอนนี้มันจะไปทำอะไรได้ถามหน่อยมันต้องรู้จังหวะมันทำไม่ได้
พูดมาว่าทำยังไงเดี๋ยวกูไปลองชีวิตจริงเลย
ต้องชีวิตจริง
มึงพูดมายังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวกูก็ลองตอนนี้เลย
ลุงครับอยู่ปั๊มบนแล้วครับอ่ะลุงอยู่ไหนฮะ
มึงไม่พูดมาละไอ้สัตว์มึงเบ้าใส่กูเหรอ
อยู่ตรงนั้น
ไม่ได้โดนโดนโดนพี่ตูนกระทืบแล้วเนี่ย
เบิกรถตรงเบิกรถ
ตรงนั้น
ไอ้มึงก็บอกมาดิมันทำยังไง
ใช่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 ครับลุงใช่ครับลุงใช่ใช่ใช่
เลี้ยวขวา
ไอ้สัตว์มองข้ามกูเฉย
มึงดูไอ้เซิร์ฟ
เห็นไหมเห็นรถสี่ป่ะคันใหญ่อะ
มึงดูไอ้เซิร์ฟตี
พุ่มขยับ
ผมก็เห็นพี่ตีครับแล้วก็ผมก็ขับรถกลับไงอะไรอีกอ่ะก็ขับรถกลับไง
ทำไมมึงไม่ถึงอะ
ไอ้ตีกูถามว่าทำไง
อะไร
แล้วมึงจะไปทำไมอ่ะ
อะไรพี่ตูน
มึงจะเงียบใส่กูทำเหี้ยอะไรวะ
อ้าวก็บอกว่าต้องทำสอนในแฟ้มมันพูดสุดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันพูดสุดไม่ได้
พิงพิงไปโทรลอสไปพิง
พิมพ์มาได้ปะ
ให้พี่จอร์จเก็บ
ไม่ได้จะพิมพ์จะไปเข้าใจได้ไง
แต่ story cooldown
สูตรสูตรก็คือสูตรสูตรก็คือสูตรลับ
มันเพิ่ง cooldown
สูตรลับด้วย
มันน่าจะหมด cooldown ไปแล้วมั้งเนี่ย
เขาบอกว่าตีสองยี่สิบสามสิบมันเพิ่ง cooldown ตี
เขาจะกระทืบน้อยแล้วอยู่ดีก็งุนหงิดอะไรก็ไม่รู้
บ๊อบขับตัวรอดเหรอบ๊อบ
ไปชนเลยเตะไปชนเลยไปชนเลยเดี๋ยวเพื่อนก็มาไปชนเลยไปชนเลยเดี๋ยวเพื่อนก็มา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 ตรงสะพานที่เราเจอไม้ครั้งแรกอ่ะ
ไฟไฟล่าสุดไฟล่าสุดสะพาน
โดดลงมาแล้วตรงมาเลยไอ้บ๊อบดีทีทูอยู่นี่ไงคัน
เร็ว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 น้องมาบัมเร็ว
โอเคพี่โอเคพี่
มันชนมันก่อนชนมันให้พังก่อนไม่ต้องลงเอาให้พังก่อน
ไอ้พังเลยไอ้พังเลยไอ้พังเลย
พังก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อนรถปั๊มรถปั๊มรถปั๊มอ่ะ
พังก่อนส่วนใหญ่สีดำไอ้สีม่วงไงสีม่วงไงเด่นสุดเลยสีม่วงเนี่ย
สีม่วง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 
ม่วงไงสีม่วงเด่นสุดเด่นสุดเลยเด่นสุดเลยเด่นสุดเลยสีม่วง
สีม่วงตกคอ
สีม่วงตกคอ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 
นี่โง่จัดไอ้เหี้ยนี่โง่จัด
โง่จริงโง่จริงโง่จริง
อย่าไปอย่าไปขึ้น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 ขึ้นขึ้นปั๊มไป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 ปั๊มอีกปั๊มอีก
ติดแล้วติดแล้ว
ติดซอกติดซอก
มีเพื่อนมาช่วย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 
มาชัดมาชัดมา
เฮ้ยอย่าไปชนมันอย่าไปชนมันติดแล้วติดแล้วอย่าไปชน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 
ลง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 ติดอ่ะลงติดลงลง ปล่อยไว้งั้นรถอ่ะ
ไอ้สีแดงไม่ใช่รถพวกเรานะเว้ย
ลงแล้วลงแล้วตัวนึง
ลงมาแล้ว
ลงมาลงมาลงมาลง
ลงคลองลงคลองตัวนึง
แพ้มันบอกเขามันเนินมันไม่กล้าเล่นมันยานี้เล่น
ลงเลยลงเลยลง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 
มันกวนเนินมันพุทเนินอยู่มันจะเปลี่ยน position
หนีมันหนีมันหนี
มันหนีมันหนีมันหนี
หนีเหรอ
มาลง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 มา
เดินได้พี่เดินได้เดินได้เดินได้
ไป ฆ่ามัน
อ้าวมันมาข่าวตัวนึง
มาคนไวอ่ะ
พูดผม
มาแล้วซ้ายมันขึ้นซ้ายพี่มันขึ้นซ้าย
มาพี่มามาพี่
นี่กูของจริงไอ้ นี่กูของจริงไอ้ แหลมหมอ แหลมหมอ
พี่พี่มาดำแล้วมาดำแล้วมาดำมาแล้ว
แหลมหมอ
กันมาให้
แหลมหมอ
โฟกัสอาวุธโฟกัสอาวุธโฟกัสอาวุธ
แทำเฮียอะไรกัน
นี่ไงคว้างขวดเหรอปัญญาอ่อน
กูตายด้วยเหี้ยอะไรวะ
เฮียอะไรหัวแดงอ่ะไอ้สัตว์หัวมันแดงมากไหมไอ้เฮีย
เอาโง่ดิอย่าตัดเพื่อนมึงโดนกูอะ ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมา
กูตาย กูโดนอะไรไม่รู้ แล้วหล่อ ดูเซิร์ฟดูเซิร์ฟดูเซิร์ฟเซิร์ฟบัตรบีดูเซิร์ฟบัตรบี สวยเซิร์ฟสวย เซิร์ฟสวยเซิร์ฟเก็บสองแล้วเซิร์ฟเก็บสองแล้ว ไอ้ศพไหลศพไหลตามน้ำเต็มแล้ว ศพไหลตามน้ำเต็มเลย
เหรียญกูสิบสามเหรียญแล้ว
แล้วแล้วพี่ชายจะไปแลกอะไรอ่ะ
ว่าว่าว่าขาดสิบสามทีได้ไม้แล้วอ่ะใครมีของไม่พอสิบสามทีป่ะ
เฮ้ยตีเอาดีๆมึงทำไมไวจังอ่ะ
ใช่อีกสิบสามเอ้ยไม่ใช่อีกสิบสามทีว่ะไม่ใช่ว่ะเออมันเป็นนับเหรียญเก่า
ตีไปตอนไหนอ่ะ
ใช่
อ่าแอบตีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีมี
มีอาตี๋
มีตีไปสามสิบสามทีครับลุง ตอนนี้มีเหรียญอยู่สามสิบสามเหรียญ
สามใช่ไหมเอางี้ถ้าตีตีสาม ทุกคนช่วยกันหา
สามสิบสามไม่ใช่เหรอครับ
ใช่สามสิบสามลุงแค่สามสิบสาม เอาใหม่นับใหม่ลืมลืม
ใช่เหรอมึงสามสิบสามทีเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาให้มาดีก่อนเลย
โอ้ยไวอยู่เฮ้ยแล้วมึงผมมาจากไหนวะไอ้สัตว์อ๋อ ไอ้เหี้ยตีมันเอาที่งัดไอ้สัตว์ไปตีนี่หว่าที่มันมีเด็กฟาร์มไม่ฟาร์มคนนึงอ่ะ
ไม่ก็โอครับที่งัดของตัวเองให้ไปเมื่อวานไง มีเพชรฟ้าแค่แปดเม็ดเอง
ของคุณก็คือของของแก๊งอ่ะฟังไว้เปล่าคุณอยู่แก๊งเนี่ย
เออคุณ
ไม่ใช่ก็กูบอกไม่ใช่
คุณยังไงคุณยังไง
คุณยังไงคุณยังไงคุณตี
กูอยากให้เป็นอย่างนี้คือมึงได้วุฒิแล้วอ่ะ
ตกใจหมด
เหมือนเหมือนเดิมก็ก็ตั้งใจเหมือนเดิม
โอเคโอเคเดี๋ยวมึงไปเทอะไร
ของคุณคือของของแก๊งไง
ไอ้เหี้ยมึงชอบเข้าผับไง
ไอ้ตีอมของ
ไม่ใช่ไม่ได้อมอะไร
โอ้
ยังไม่ทำอะไรเลย
อมอะไรอ่ะแล้วลองพลิกไปงัดอ่ะแล้วมาตีอ่ะไม่ได้อมอะไรอ่ะเรียกว่าอม
คนเดียวตีไปเจ็ดสิบกว่าทีนี่เยอะอีเหี้ยแล้วนะเมื่อวานนี้เพิ่งเอาเหรียญ
ใช่ใช่เมื่อวานก็เอาให้
เรียกว่าอมไหมลุงอย่างนี้เรียกว่าอมไหม
ไอ้กูให้ลุงป้าไอ้กูให้ลุงป้า
เรียกว่าอมไหมล่ะเรียกว่าอมไหมล่ะ
บอกเลยแก้มตุย
ไอ้
ว่าอมไหมล่ะ
กูให้ลุงไปหมดเลยเหรียญนะกูเรียกกูอมหมอ
อมบ้าแล้วเรียกว่าอมบ้าแล้วเรียกว่าอมบ้าแล้วเรียกว่าอมเปล่า
กูเผื่อแผ่ขนาดนี้บอกปลอมหมอไว้ด่าให้ลุงด่าไว้ทีลุงด่าไว้ที
สิบนาทีอ่ะ
ด่าไว้ทีลุงด่าไว้ทีอะโอ้อมบ้าอมถามหน่อย
ก็แล้วถ้าชุดที่ตีตีไปไปเอาเหรียญให้ลุงทำไมอ่ะทำไมไม่ลุงตีเองอ่ะ
อะไรไอ้เมื่อวานเขาเทสกันไอ้แจ็คไอ้โง่ลุงก็อยากได้ปากฉลามอย่าหลอนนี้
เทอะไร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 
กูว่าโรเบิร์ตจะเสียสละสุดๆแล้วไอ้
เทอะไรเทอะไรเทอะไรต่อพี่
ไอ้เทสเอาปากฉลามไงเขาจกเหรียญเอาปากฉลามไงกูเติมไปเท่าไหร่กูเติมไปสองหมื่นห้า
หมัดผมปะล่ะ
มึงเป็นไงมาดิ
จะเทสหมัดผม
มึงมาเถอะกูอยากโดนสิบหมัดไว้
ไม่ได้เก่งหรอกจริงๆอ่ะ
ไม่รอด
ช่วยช่วยนับคนตอนนี้ดิว่าขาด
จุกไปขายยาจุกมา
ช่วยนับให้กูหน่อยเดี๋ยวใครจะไปใครจะไปบอกก่อนนะไม่ใช่ดิสออกเกมก่อนเลยนะเว้ยมึงบอกก่อนมึงแจ้งก่อนนะที่มึงจะออกจากเกมอ่ะ
เซิร์ฟมึงว่าไงเซิร์ฟแล้วพี่ตีเนี่ยว่าไงเซิร์ฟ
เงียบเงียบดีที่สุดเลย
ไอ้โจกไอ้โจกนับคนดิว่าใครหายไอ้ไทยไม่อยู่เป็นหน้าที่มึง
ไทยอยู่ลุงไอ้ไทยอยู่
อยู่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 
เป้าถามว่าเทสบัตรเป้ามาดิมาดิ
มึงมาเหอะกูไปแน่สิ้นเดือนเนี่ยไอ้
สภาพคนคนที่กล้าอ่ะน้ำตรงคนที่กล้า
ไม่เห็นไม่เห็น
ทีเดียวแค่
บอกล้างน้ำ
ไว้มึงไว้มึงด่ากูอีกทีดิไว้มึงด่าอีกทีดิ
คัดดิ
เจ็ดสิบกว่าทีอ่ะไอ้ก้อนไอ้ก้อนไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุกเจ็ดสิบกว่าทีว่าไงสิบกว่าทีว่าไง
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
ทีมว่าไงอ่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่ให้ลุง
วันนี้กูตะโกนไปไม่มีใครได้ยินเลยตะกี้เพื่อนวันนี้กูเกม
หลังสอนอหลังสอนอ
ช่วยไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ช่วยดิ
ขาดไอ้เกตกันเนี่ยไม่เห็นเวลานี้ครับ
ไอ้มึงขนไปเท่าไหร่มาดิมึงขนไปเท่าไหร่อ่ะคนละสิบห้าเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมมาสองอันสองอันสองอัน
ใครก็ได้ไปช่วยมันดิถ้าสองอันอ่ะ
สิบห้า
ช่วยหนูด้วย
บอลละบานเบอร์
ไม่ออกเลยก็เป็นสี่ห้าที
หลังสอนอครับหลังสอนอเห็นระเบิดเห็นระเบิด
เห็นระเบิดโอ้โหก็งั้นแหละ
ว่าไงผมก็ว่าไงแล้วพี่
เรียบร้อยแล้ว
ตลอด
มึงอะตัวดีเลย
อะไรเกม
ปากเลย
แต่ถ้าพี่เสียเสียเมื่อไหร่มันก็จะแรง
รถเกิน
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวกับรถอ่ะจริงอ่ะไม่เกี่ยว
ลองมาเดี๋ยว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 ลองมา
ก็ผมขับอยู่เนี่ย ดี ที ทู เนี่ยขับอยู่เนี่ย
ไม่ไม่
ใช้ยี่สิบโล
อะไรไม่รู้อ่ะรถอะไรไม่รู้อ่ะ
ออดี้ออดี้
ออดี้ออดี้
เยอะมาช่วยเหินออกดอยรถอะไรก็ได้
ไอ้แจ็ค ตี๋บอกว่า
ตีไปไหนแล้วกูไม่มีรถเนี่ย
เขาบอกว่าสิ้นเดือนเนี้ยเขาบอกว่าสิ้นเดือนเนี้ยมึงเตรียมมึงเตรียมเงินในนี่เลยเงินเย็บแผลเลยเขาจะบอกว่าเขาจะใส่ตอกตรงคิ้วมึงอ่ะ
เฮ้ยแล้วนี่มีรถปะเนี่ย
จะมาเหอะว่ะไม่ได้เก่งอะไรหรอกจริงอะเหมือนเก่งอะ
เขาบอกไม่มวยสากลด้วยเขามวยไทยด้วยบัตร
อดีมันก็วิ่งขายไม่หยุด
โคตรทำทรงอ่ะไอ้เหี้ยโคตรทำทรงทำทรงจริงอะเนี่ย
เลี้ยวขาขึ้นเหรอติดพุงหรือเปล่าไอ้จุก
ทำทรงท้าต่อยนอกจอ
นี่เดี๋ยวกูถีบติดกำแพงด้วยเดี๋ยวกูถีบติดกำแพงด้วย
ทำทรงท้า
ไม่รู้ไง
ไม่ไม่ไม่ผมผมผมเชื่อว่าพี่ทำได้
เขาพูดหลังไป
ไม่มันออกวอมันออกวอมันออกวอ
ไม่ไม่ไม่ อะไรเนี่ยไอ้จุกมึงอย่ากูนั่งอยู่ข้างๆเอางี้ไหมถ้ากูไม่ได้พูดอะไรสักคำมาจุกจบโลไหมไอ้เหี้ยอย่าเป็นยาวอ่อนไอ้เหี้ยแจ็คมึงอย่าหลอกไม่เชื่อเพื่อนเลย
ตัวจบโลเลย
เอาไปจุก
แจ็คว่าไง
ไอ้จุกเอาไป
จุกไอ้ควาย
เสียมมึงไง
เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยเวลามึงทะเลาะ
เสียงในวอลนี่กูฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่ไม่ที่หลังกูไม่เข้าข้างไอ้เหี้ยจะซ้ำเติมด้วยไอ้เหี้ย
จริง
ไอ้จุกมันทำ
ตลอดไอ้
การอะไรพี่
กูนั่งกูนั่งกูนั่งอยู่เฉยๆไอ้เหี้ย
ควาย
โง่ ไปเลยครอบครัวทะเลาะกันไอ้
ทะเลาะกัน
ทำให้ครอบครัวทะเลาะกันไอ้คนนี้คนเหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ควาย
คนนรก
โง่
สว่างไอ้เหี้ยมึง
โง่มาเกิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยซาตาน
ไอ้
กูด่ามึงเนี่ยกูด่ามึงเองกูด่ามึงเองไอ้จุกเนี่ยเดี๋ยวกูด่ามึงให้กูด่ามึงให้ไอ้ห่าซาตานเนี่ยไอ้ตายห่าตายโหงแล้วคนอย่างมึงไอ้เหี้ย กูร้อย ร้อยเหี้ย
ได้
กูด่ามึงอะไรไอ้เหี้ย